พนมมือไหว้ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้คุณครูอยู่ห้องปไหนคะ2/5มีคุณครูอะไรประจำชั้นคะ กับ นะคะใจดีเนาะใจดีนะคะ และสำหรับวันนี้อยู่กับวิชาอะไรคะ วิชาอะไรนะพูดใหม่สิ วิชาอะไร นาฏศิลป์นะคะแม่ เป็นวิชาต่อเนื่องใช่ไหมภาคเรียนแรกเป็นดนตรีภาคเรียนที่2เป็นนาฏศิลป์สำหรับนาฏศิลป์คุณครูสอนไปแล้วคือ 1 เรียนเรื่องนาฏยศาสตร์ใช่ไหมคะ2ทบทวนเพลงไม้ไผ่ใช่ไหมคะ3เรามาเรียนรู้เรื่องการนุ่งผ้าโจงกระเบนใช่ไหมคะเมื่อนุ่งผ้าโจงกระเบนเสร็จเราต้องเรียนรู้วิธีการจัดการแสดงบนเวทีจริงค่ะเอ๊ะวันนี้คุณครูเฉลยในเรื่องของการจัดการแสดงในเวทีจริงก็คือ 1 ศัพท์ใหม่ในบทเรียนช่องไฟค่ะเด็กๆแต่ละคนไม่รู้จักคำว่าช่องไฟคุณครูก็เลยเอาถุงผ้ามาวางตั้งแต่ตอนเข้าห้องแล้วเด็กๆก็ เฉลี่ยด้านข้างคือ3แถว ด้านข้างอันนี้3แถวเป็น6คู่นะคะวิธีการยืนก็คือจะต้องยืนบล็อกจุดของตัวเองนะคะตอนนี้ด้านหลังครูทราบว่าด้านหลังเนี่ยเขายืน เพื่อที่จะตรงคอคนหน้าแต่วิธีต่อมาคือ ศัพท์คำที่2ก็คือการยืนสลับฟันปลาการยืนสลับฟันปลาก่อนสลับฟันปลาตอนแรกหนูเห็นเพื่อนไหมคะ ไม่เห็นแถวหลังใช่ไหมวิธีแก้คือให้ยืนอะไร สลับอะไร ให้ยืนสลับฟันอะไรคะ ฟันปลาใช่ไหมคะเก่งมากเลยอีกคนนึงสตันอยู่นะฮะตกลงยืนสลับอะไร ฟันปลายืนสลับอะไรฟันปลาอ้าวเชิญค่ะลองยืนสลับฟันปลาดูทั้งหมดนะคะ5 6 7 8ฮึบขยับพร้อมกันนะคะ ทำให้ข้างหลังมองเห็นไหมคะทีนี้ มองเห็นไหมคะทีนี้ มองเห็นไหมมองเห็นนะคะแล้วข้างหลังมองเห็นไหมคะคราวนี้ ไม่เห็นได้ยังไงคะ ข้างหลังมองเห็นแล้วครับนะคะแต่เอาใหม่ขยับไปใหม่ค่ะตรงคอคนหน้าใหม่เห็นไหมลูกไม่เห็นอ้าวขยับฟันปลาค่ะฮึบ ทำให้มองด้านหลังเห็นจึงสามารถแสดงเพลงไม้ไผ่ได้เตรียมเพลงไม้ไผ่ค่ะนักดนตรีนักร้องเตรียมขับร้องเพลงไม้ไผ่3 4ฮึบโชว์ เริ่มไม้ไผ่มีประโยชน์มากละใช้ทำไม้พาใช้ทำไม้ยก วันไหนจะเด็กน่ารัก วันไหนจะเด็ก จะเล่าเรื่องจากสารให้ฟัง กระจาดตะแกรงตะกร้านะกระติบข้าวเหนียวมาก็ใช้ไม้ไผ่ ตะเกียบไม้จิ้มฟันก็ใช่ ทำจ วันไหนมีลม วันไหน ไผ่ยืนกลาง กันลม กลางแจ้งกันลมให้เราไป ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่ม ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่มและตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่มไปชิดห่างห่าง รอบสองนะคะทุกคนต้องเต้นด้วยกันนะคะ และชิดห่างรอบสองทั้งหมดยืนเลยค่ะกลุ่มหนึ่งยืนค่ะไป ไม้ไผ่มีใบยืนทั้งหมดยืนทำไม้ไผ่ยืนค่ะทั้งหมดไม้เรียว วันไหนจะเด็กน่ารัก วันไหน แทนรอบห้อง จะเล่าเรื่องจากสารให้ฟัง ตะกาบตะแกรงตะกานะกระติบข้าวเหนียวมาก็ใช้ไม้ไผ่ ตะเกียบไม้จิ้มฟัน ตะเกียบไม้จิ้มฟัน ทำจากไม้ไผ่ราคาไม่แพงทำจากไม้ไผ่ราคาไม่แพง วันไหนมีลมพัดแรง วันไหนมีลมพัดแรงไผ่ยืนกลางแจ้งกันลมให้ไผ่ยืนกลางแจ้งกันลมให้เราไป ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่ม ตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่มและตุ่มมาตุ่มมะตุ่มตุ่มไปชิดห่าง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 ชิดชิดห่าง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 ชิดและชิดห่าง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 ไป 5 6 7ชึบ ขอบคุณค่ะเก็บมือนักแสดงขวาหัน ลงเวทีไป แตมตะแลมออกไปออกไปแตมตะแลมแตมแตมออกไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปทบทวน